เตรียมฟัง300กว่าท่าน <coughs> กว่าจะมาถึงวันนี้เราทั้งสองย่อมผ่านดราม่ามาร้อยพันเรื่องจากผู้ไม่หวังดีหรือคนที่สร้างเรื่องคิดลบๆและเจอกับอุปสรรคต่างๆนานาแต่เราทั้งสองก็ผ่านมาได้เพราะวันเวลาความถูกต้องความจริงใจที่ใช่หัวใจที่ปรารถนาถูกต้องค่ะน้องโจสู้ๆนะพี่รันนะจ๊ะยืนหนึ่งรักเธอไม่มีข้อแม้ให้กำลังใจน้องโจจะถูกต้อง พี่รันก็ร่วมดราม่ามาพร้อมกับเธอนั่นแหละทั้งสองคนนั่นแหละทั้งองค์กรนั่นแหละ นะเพราะพี่รันติดตามลูกสาวเรามาตั้งแต่สมัครหลังฮ้านและติดตามสาวน้อยมาพร้อมกับ อุ๋งอิ๋งนี่แหละกับลูกสาวเรานี่แหละเพราะฉะนั้นนะดราม่าตั้งแต่1 ปี 12 วันมาเนี่ยก็ผ่านมาพร้อมกับเธอนั่นแหละนะพร้อมกับน้องบอสนะคะพร้อมกับบอสโจนั่นแหละพร้อมกับลูกสาวเรามานั่นแหละพร้อมกับ FC นั่นแหละสายพลังบวกสายยืนหนึ่งนะ ถูกต้องเลยนะ ขอบคุณมากนะคะไม่มีเหตุผลใดที่พ่อจะไม่รักลูก อันนี้พูดถึงภาพรวมเลยนะพี่รันว่า หรือจะเจาะจงเฉพาะลูกสาวเราถ้าเป็นภาพรวมก็มีน้องลำเพลินลำแพนไปด้วยนะมีภาพรวมและเด็กๆในองค์กรไปด้วยนะ ไม่มีเหตุผลใดที่พ่อจะไม่รักลูกไม่มีเหตุผลใดที่พ่อจะต้องทิ้งลูกไว้กลางทางถูกต้องแน่นอนพี่รันก็เหมือนกันไม่ทิ้งลูกสาวเราไม่ทิ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนนะคะยืนยันรักเธอไม่มีข้อแม้จ้ะนะ ไม่มีเหตุผลใดที่พ่อจะไม่มีเหตุผลใดที่พ่อจะไม่รักลูกไม่มีเหตุผลใดที่พ่อต้องไม่มีเหตุผลใดที่พ่อต้องทิ้งลูกไว้กลางทางไม่มีเหตุผลใดที่พ่อต้องให้หนูน้อยหน้า ซึ้งมากเลย นะ แฮชแท็ก เพราะหนูคือลูกพ่อ เจ้าได้ใจ FC ไป ล้านล้านล้านให้ใจเธอคนให้ใจเธอจริงๆเลยนะน้องบอส แฮชแท็กเพราะหนูคือลูกพ่อและพร้อมเคียงข้างเสมอ อุ้ยขนลุกดูสิ น้ำตาไหลเลยนะเนี่ยพี่รันน้ำตาไหลเลยนะ จริงๆเนี่ยจริงๆน้ำเนี่ยเห็นไหมน้ำตาพี่คือมันปลื้มอ่ะ มันปลื้มจริงๆปลื้มนะ ปลื้มแล้วก็ บอสโจเขาโพสต์แล้วเขาเอาภาพนี้ลงด้วย ตอนลูกสาวเราร้องฝนตก ตอนฝนตก แล้วพ่อโจยืนกลางร่มแล้วก็ยิ้ม ถ้ามีน้องลำเพลินลำแพนอยู่อีกนะ โอ้โห พี่รันว่า ร้องไห้โฮเลยแน่ๆเลย สุดยอดมากเลย ใช่ค่ะ FG จริงๆนะมันมีภาพนี้มันมีภาพแล้วเนาะบรรยายภาพตรงนี้มาด้วยเห็นไหมล่ะ กว่าจะมาถึงวันนี้เราทั้งสองย่อมผ่านดราม่ามาร้อยพันเรื่องจากผู้ไม่หวังดีหรือคนที่สร้างเรื่องคิดลบๆและเจอกับอุปสรรคต่างๆนานาแต่เราทั้งสองก็ผ่านมาได้เพราะวันเวลาความถูกต้องความจริงสิ่งที่ใช่หัวใจที่ปรารถนาดี ไม่มีเหตุใดที่พ่อจะไม่รักลูกไม่มีเหตุผลใดที่พ่อต้องทิ้งลูกไว้กลางทางไม่มีเหตุผลใดที่พ่อจะต้องให้หนูน้อยหน้า แฮชแท็ก เพราะหนูคือลูกพ่อและพร้อมเคียงข้างเสมอ โจยมนินทร์ สุดยอด ให้ใจนายเลยนะคะให้ใจเลยให้ใจเลยรักเธอไม่มีข้อแม้จริงๆนะคะ นี่นะ ไม่มีใครทำลายได้เลยนะไม่ว่าจะมาเป็น อะไรก็แล้วแต่ จะมา10สึนามิ จะมาแผ่นดินไหวร้อยโยกพันโยกพันไมล์ไม่สามารถทำลายได้เลยจริงๆ FC ฝากบอกเมื่อคืนใครเจอกลุ่ม ป่วนด่าเลยครับปกป้องลูกสาวเรา นะได้ใจจริงๆรักเธอไม่มีข้อแม้จริงๆนายเจ๋งว่ะนะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะน้องโจขอบคุณค่ะ ที่รักลูกสาวนะคะขอบคุณมาก